ชีวิตล่าสุด โย ปราณวรินทร์ ไม่คิดเล่นละครมีทายาทให้เศรษฐีแดนภารตะ ดุจดั่งเจ้าหญิงหลังแต่งมีทายาทให้เศรษฐีแดนภารตะ เปิดชีวิตล่าสุด โย ปราณวรินทร์ ไม่คิดเล่นละครเตรียมครองโรงแรมหรู สามสิบสาม ชั้น ปราณวรินทร์ ปามีมีชื่อเล่นว่าโยหรือชื่อเดิมก่อนเข้าวงการว่านายนาปามีและดิอุชา ชัยชนากุล เธอถือสัญชาติไทย ปากีสถานเมื่อสาวโยได้คว้าหัวใจทายาทโรงแรมเชราตันย่านสุขุมวิทอย่างหนุ่ม ราชวินนฤล่าชาวไทย อินเดียและเข้าพิธีสมรสในพิธีทางศาสนานำธารี หลังจากที่ฝ่ายชายขอแต่งงาน ในงานครบรอบวันเกิด ยี่สิบห้า ปีของสาวโยเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝากภาพพรีเวดดิ้ง และภาพวันมงคลสไตล์ภารตะที่เข้ากับคู่บ่าวสาว ให้ได้ชมกันเส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิงของสาวโย มาจากสายนางงามเธอได้รับตำแหน่งรองอันดับสองจากเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวผ่านงานแสดงของวิกหมอชิตมากมาย ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบท ยายบ้องหรือจักรจันทร์ในเรื่องป่านางเสือ ทิพย์เกสรในเรื่องลูกตาลลอยแก้วขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ ของวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งแล้วสำหรับโย ปราณวรินทร์ ปามีนักแสดงสาวจากช่อง เจ็ด เอช ดี หลังจากก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศมีลูกชายคนแรกกับไฮโซหนุ่มราชวินนฤลา ทายาทเจ้าของโรงแรมดังเชราตันแกรนด์สุขุมวิทที่จูงมือเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว เพราะเมื่อเราได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวโยนั้นบอกได้เลยว่าชีวิตเธอนั้นดีมาก เรียกว่าดุจดั่งเจ้าหญิงในโลกนิยายเลยทีเดียว ใช้ชีวิตสุขสบายหรูหราร่ำรวยแถมสวยขึ้นมากๆ บ้านของสาวโยที่เป็นเรือนหอของเธอ และสามีทายาทโรงแรมดังที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามและใหญ่โตกว้างขวางมากทีเดียว ซึ่งชีวิตหลังแต่งงานของเธอเองนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตดีมากๆ จนแทบไม่ต้องกลับไปเล่นละครแล้ว ก็ยังได้เลยทีเดียว